น้องจัมโบ้ก็จะเป็น
น่าจะไม่หานะ
นักร้องเหมือนกันนะครับค่ายสินทรัพย์นะครับส่งเจ้าของงานเพลง
น่าจะเอา จริงจัง
ขอบคุณสวรรค์นะครับน้องนี่ก็มีความสามารถมากนะครับใครอยาก ทำเพลงอยากตัดต่อวิดีโอหรืออยาก ต้องการทีม production ใน ไปการไป support งานตัวเองนะครับติดต่อนางพี่เสกได้นะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะฮะก็ติดต่อได้มีความสามารถนะครับติดตามผลงานด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
มาเอา
โอ้ร้อย มาเริ่มท้ายเลย เฟกแมน
<laughs> เก็บบรรยากาศ สวัสดี120คนค่ะ
บางคนถามว่าทำไมแม็กไม่เล่น MV เพราะว่า แม็กอยากลองมา กำกับดูแล้วก็มาก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ MV ให้น้องได้โชว์ความสามารถของตัวเองด้วยเผื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นอย่างเงี้ย
สวัสดีพี่นกด้วยพี่นกเข้ามาดูเมื่อกี้
สวัสดีพี่นกลำยองด้วยนะครับ ก็อยากให้โอกาสน้องนุ่งด้วยนะครับแสดงความสามารถเผื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของน้องนุ่งเนี่ยเอาไป ต่อยอด ใน วงการบันเทิงในหลายๆด้านอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับติดตามครับผมในเร็วนี้ครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณพี่แม่ตาครับ
ไป ติวบทนะครับ นี่ก็พักโฆษณาก่อนนะครับ
<laughs> พักโฆษณาชมบรรยากาศรอบๆ
อันนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้กำลังบิวใช่ไหม
produce ผมนะครับโชว์หน้าโชว์ตาหน่อย
อยู่หลังกล้องดีแล้ว
produce MV นะฮะ คนนี้ทนมากอึดทนทานแล้วก็น้องกระติกนะครับ ไอหลานมาเขากองได้ไหม
มาทางพี่มาทางพี่เขาโฮมก่อน
ตอนนี้มีผู้ใหญ่เห็นด้วยนะครับติดต่อน้องได้นะครับไปเล่น MV นะครับเป็นนักร้อง กำลังปั้นอยู่ค่ายสินทรัพย์นี่แหละนะครับน่ารักน้องนิสัยดีครับแล้วก็มีเพื่อนนะครับเพื่อนชื่ออะไรนะครับ น้องแคทน้องแคทก็เป็นนักร้องเสียงดีนะฮะก็ฝากติดตามอย่าโดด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 โอ้ยหนัว นึกว่าฉีโดดเว้ย นะ อันนี้
ทางญี่ปุ่นมึงก็มากดิ ทางญี่ปุ่นมึงมาทางพี่ มากเลยนะมากเลยแบบนี้ ไหนบ่ได้เลย เตะยังเตะยังเตะยังมาก เขามาข้างหลังใช่ไหม เตะยังมาแบบ นั่นเพื่อน เตะกว่าไปห้อง
ถือกอน้ำถือกอเลย